สวัสดีตอนบ่ายๆครับผม บ่ายที่ แดดแจ่มแจ่มจ้าเลย แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงฤดู ใบไม้เปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนเปลี่ยนสีแล้ว กำลังแดงกัน ร่วงโรยไปตามฤดูกาลก็มีเริ่มเริ่มแล้ว เดือนหน้าก็เข้าฤดูหนาวแล้วครับเดือนหน้าเดือนหน้า ดูสิครับกำลังเข้าฤดูหนาวนะแดดจะแจ่มจ้าอยู่เลย สิบเจ็ดสิบแปดองศาตอนกลางคืนตอนกลางวัน ตอนกลางคืนนี้หนาวครับตอนกลางคืนนี้ สองสามองศาหรือว่าศูนย์องศาก็มี ลบหนึ่งก็ยังมี เออ เริ่มหนาวแล้ว ใบไม้เปลี่ยนสีกัน ทีนี้เรามาดูดอกไม้กันครับมีแบบไหนบ้างตอนนี้ ดอกโพรเทียดอกแบงเซียครับดอกไม้ประจำชาติของออสเตรเลียแล้วก็ดอก ประจำชาติของเซาท์แอฟริกานะครับก็จะขึ้นมาพร้อมๆกันเพราะว่าช่วงนี้ช่วงกำลังออกดอกพอดีครับมาดูด้วยกันนี่เห็นไหม ดอกโพรเทียครับพันธุ์ หลากหลายพันธุ์ครับตามมาดูด้วยกันมีเงียอะไรบ้างเนาะ นี่โพรเทียรุ่นนี้ ผึ้งตอมเต็มเลยเดี๋ยวก็โดนโดนต่อย ผึ้งน้อยขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะให้ เอฟ ซี ดูก่อน พันธุ์นี้สวยงามครับพันธุ์นี้สวยงามมากเลยงามแล้วก็แพงด้วย ทนอยู่นาน ความหนาวความเย็นนี้ไม่ต้องกลัว สู้ได้พันธุ์นี้ พันธุ์นี้ เหมือนดอก ดอกบัวเนาะนั่นมาดอกบัวเลยพันธุ์นี้โพรเทียครับ สีชมพูสีขาวก็มี เออกำลังออกดอกเต็มเลย ลุงเอาลงตรงนี้เมื่อสี่ปีที่แล้วครับสี่ปีที่แล้ว นี่บริเวณตรงนี้ ปีนี้ปีแรกที่เห็นดอก หลายดอกให้ชม สูงประมาณ เมตรกว่าๆหน่อย พันนี้ ไปเรามาดูพันธุ์ต่อไป ดอกแบงเซียนี้ดอกนี้คือแบงเซียนะทีนี้ดอกแบงเซียนี่ แบงเซียดอกเล็กๆนะเล็กๆ เป็นนกชนิดหนึ่งชอบกินเกสรครับเป็นพันธุ์นี้เพิ่ง <laughs> ออกดอกดอกแรกกันดอกนี้ เออดอกแรกดอกแรก เพิ่งเริ่มต้นออกดอกก็มี นี่ออกจุ่มๆเงี้ยอย่างเงี้ย รอสักพักอะครับประมาณเดือนกว่าจะเห็น เป็นสีเหลืองนะพวกนี้สีเหลือง พันธุ์พวกนี้ นี่ ดูต้นนี้ดิทุกคนพันธุ์นี้ก็เรียกว่าพันธุ์นี้พันธุ์ black black magic นะ black black magic แบงเซีย นี่ ใหญ่เนี่ย เท่า ฝักข้าวโพดนะ นี่ ไม่คันไม่คายนะเป็นแข็งแข็ง นกชอบกินเกสรครับนกครับนกชนิดหนึ่งชอบกินเกสรของเขาดูดิ สวยงาม ชอบตัดครับ ตัดใส่แจกัน สมประสานกับดอกโพรเทียนะสวยงามเลยพันนี้ ไว้อดรอชมคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปลุงจะตัดใส่แจกันให้ชมกัน เออ ตัดใส่แจกันให้ชมกันผสมประสานลงไปกับดอก แบงเซียดอกโพรเทียให้ดู คลิปตอนต่อไปนะครับ ไปตอนนี้เรามาดูดอกไม้กันก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง ลุงเอาลงตรงนี้ก็สี่ปีเหมือนกันนี่สี่ปี เพราะว่าที่ที่พวกลุงซื้อกันไว้นี้ อ่าซื้อไว้ประมาณห้าปีห้าห้าปีแล้ว แล้วก็ดอกต้นไม้ก็ทยอยทยอยลงกัน ลงกัน สามปีสี่ปี ไปเราไปดูข้างล่างกันทีนี้ข้างล่างโน้นนะฝั่งนู้น มันมีอะไรบ้างไปตามมาทุกคน ตามมาตามมา ลุงจะไม่ตัดต่อนะลุงจะเปิดกล้องทิ้งไว้อย่างนี้เลยจะดูกันยาวๆยาวไปนะ ดูกันยาวๆไปเลยนี่บรรยากาศช่วงตอนเย็นตอนบ่ายๆนะครับประมาณบ่ายสี่โมงฮะ แต่เริ่มเริ่ม เริ่มมา ตกบนหลังภูเขาแล้วพระอาทิตย์ แจ่มจ้าอยู่ ถ้าแดด ถ้าพระอาทิตย์ลงตกลงหลังภูเขาปุ๊บนะอากาศนี่จะเย็นขึ้นมาทันทีเลย จากสิบแปดองศานี่จะลงมา จากฝั่งนี้ ลงมา สี่ห้า องศา เร็วมากเลยอากาศ ดูดิ ดอกสวนดอกไม้ลุงสวนทำกันนี้ครับดอกกันนี่พวกนี้นะคือดอกพวกดอกเคเมเลียครับเคเมเลีย เริ่มทยอยบานแล้วนี่เคเมเลีย เห็นไหมดอกจูมเริ่มแล้วนะ พันธุ์เคเมเลียแล้วก็กุหลาบพันปี เคเมเลียนี้ถ้าดอกจะไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่จะออกดอกก่อนเพื่อนนะพันธุ์นี้เห็นไหมทุกคน เคเมเลีย นี่ ออกก่อนเพื่อนเลยพันธุ์นี้ ดอกจูมเต็มเลย เราไปเน้นดูดอกโพรเทียดอกแบงเซียกัน นี่แบงเซียเอ่อโพรเทียต้นนี้ ลุงย้ายมาจากบ้านหลังเก่านะขูดมาทั้งต้นนะต้นนี้นี่ต้นใหญ่เลย เห็นดอกแล้วทุกคนเห็นดอกแล้ว เห็นดอกแล้ว ตื่นเต้นเลยภูมิใจเลยเห็นดอกเพราะว่าย้ายมาจากบ้านหลังเก่าเมื่อห้าปีที่แล้วนี่ลูกตังนี้ต้นนี้ เห็นดอกให้ชมแล้ว มันจะตาย ปกตินะจะค่อยไม่อยู่รอดกันแบงค์ดอกโพรเทียที่ย้ายมานี่ตายเกือบหมด ดูสิอืมทุกคนดูสิเห็นไหมตรงนี้สวยไหม ดอกบานบานดอกเดียว ชอบพันธุ์นี้ลุง ขุดมาทั้งต้นเลยนะ นี่ สวยงามดีนะไป เรามาฝั่งนี้กันเราไปสวนสวนโพเทียกัน ฝั่งนี้สวนโพเทีย นี่บรรยากาศ ตอนตอนบ่ายๆเย็นๆนะ บ่ายสี่โมงกว่าๆดูสิ แจ่มจ้าเลยแดด ต้นไม้ใบไม้นี่ดูเอานะครับสีนี่เริ่มเปลี่ยนสี ไปแล้วก็มี ดอกแม่โพ นกตัวใหญ่เลย ไปกินน้ำที่ลุงเอาทิ้งไว้ให้นก นี่กำลังดื่มน้ำอยู่ ตัวเท่าไก่นกอะไรตัวใหญ่ใหญ่ ดื่มน้ำเยอะไปไม่ไปไปตรงนี้นะไม่อย่าไปกวนเขานี่ ดูสิดอกไม้แมเปิลต้นนี้นะลุงขุดมาทั้งต้นเลยนะเนี่ย สีสวยนะก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เป็นสี แดงสีชมพูแล้ว สวยงาม แบบนี้ ไปเราเดินฝั่งนี้กัน ไปแล้ว นกไปแล้วนกไปแล้ว แล้วก็มะนาวคนมะนาว มะนาวลามรุ่นลามมะนาวนี่ เต็มต้นเลย สักพักมะนาวก็เริ่มเก็บเก็บแล้วนะเนี่ยเก็บแล้ว มีต้นเดียวที่กินอยู่นี่ มะนาว ไป บรรยากาศ ทางเข้าบ้าน ต้นไม้ก็เริ่มเปลี่ยนละ ดูสิ ไปเราดูต้นไม้ก่อนเนาะดูสิ สีใบของดอกไม้ต้นไม้กันทุกคน แจบจ้าเลยต้นนี้ ต้นแมเปิลนี่นี่ นี่ก็ขุดมาจากบ้านหลังเก่าขุดมาจากหลังเก่านะขุดมากัน นี่สองต้น นี่ต้นหนึ่งตรงนี้ นี่ เห็นสักพักก็ร่วงแล้วครับเริ่มเริ่มร่วงโรยแล้วพันนี้ ไปเรามาดูโพเทียกันทุกคนโอ้ <laughs> นี่โพเทียต้นนี้นะลุงเอาลงมา เอาลงตรงนี้สี่ปีที่แล้ว โชคดีหน่อยหนึ่งคือน้ำแข็งยังยังไม่ลงถ้าน้ำแข็งลงนะดอกเขาเขากำลังเป็นดอกจูมอยู่อย่างเงี้ยเสียดายเลยนะ แต่ยังดีหน่อยปีนี้น้ำแข็งลงช้าหน่อย นี่ยังยัง ดอกจูมกำลังเริ่มเริ่มอยู่นี่ พัน โพเทียครับพันนี้พันโพเทียจูเลตครับจูเลต เริ่มแล้วเริ่มบานแล้วนะ เหมาะสัตตัดใส่ใจกันครับอย่างมากเลยรอนะ คลิปต่อมาลุงจะตัดใส่กันรวมๆกันดูทุกคนรอชมกันว่าเป็นยังไง นี่พันนี้ นี่ เป็นดอกไม้ แพงนะถ้าตามเมืองไทย ตามตลาดอะไร ขายดอกไม้ตอนเช้าๆนะคงมีขายนะ แต่แพงมากเลยหาที่นี่ยังแพงเลยครับ แพงนะที่นี่ ไม่มีกลิ่นหอมแต่ ขยายพันธุ์นะลุงใช้ตัดเอากิ่งเนี้ย ใส่ แจกันใส่ใส่ทรายใส่อะไรดูก็ขึ้นนะ ลองทำดูปีที่แล้วลองดูปีนี้ดู นี่ นี่ตอนนี้เริ่มมาเริ่มเริ่มออกดอกแล้วเริ่มดอกจูมเริ่มบานแล้ว เริ่มบานแล้ว ไม่ไม่นานนะถุงเต็มต้นนะถ้าน้ำแข็งมาลงก่อนนะ น้ำแข็งรอบชอบลงตอนกลางคืนนะเสียดายต้องหาอะไรคุมไว้ นี่ก็สวยไป เรามาดูสวนกันทีนี้ สวนโพรเทียกันพวกลุงทำสวนตรงนี้นะบริเวณตรงนี้นี่เริ่ม ทำสวนตรงนี้เมื่อสองปีที่แล้วครับสองปีที่แล้ว บริเวณตรงนี้ แล้วก็ตรงยาวๆนี้เป็นทิวๆนี่ยาวๆทิวๆนี้ นี่ สองปีที่แล้วเอาลงกันทำสวนตรงนี้กันนี่ นี่ นะ สองปีที่แล้วเราเรามาดูว่าดอกไม้ที่พวกลุงปลูกกันเป็นยังไงบ้าง เน้นครับลุงจะลงลงเน้นแต่ดอกโพเทียกันโพเทียเห็นไหม เริ่มบานเลยนะนี่ นี่ก็โพที โพเทียพัน รูบี้ครับ Australian Ruby เขาเรียกเขาเรียกว่า ruby นะพันนี้ นี่ เริ่มบาน ลุงชอบชอบ โพรเทียมากเลยเนี่ยถึงเอาลงเนี่ยตาย ไปหลายต้นก็มีเมื่อ หน้าหนาวปีที่แล้วหนาวมากเลยหนาวถึงลบลบหกเจ็ดองศานะ สองอาทิตย์ติดต่อกันอยู่ไม่ไม่ได้เลยตายเยอะเลย เพราะที่อยู่รอดได้ลุงเอาเอาผ้าคลุมไว้คลุม คลุมตอนกลางคืนนะครับคลุมไว้ อันนี้ก็ใช่เห็นไหม รูบี้ครับนี่พันนี้พันรูบี้ ดกครับดอกออกดกดี นี่ไงทุกคนดูสิ นี่พันหลักราคาแพงเห็นไหม สิ บานเต็มที่แล้วครับ ช่อเดียวมีอยู่สามดอกเห็นไหม พันนี้คือพัน จูเลตยูเลตครับจูเลต โพเทียจูเลตนั่นเอง สวยงามดี ลุงดูมือลุงดิ เกือบใจใหญ่เท่าอุ้งมือเลย แล้วลุงจะตัดใส่แจกันรวมๆดูนะพรุ่งนี้นะไอเพพรุ่งนี้เออพรุ่งนี้ก็ได้ถ้ามีเวลาเนาะแต่อดใจรอกันนะทุกคน ได้ได้ชมแน่ตอนต่อไปลุงต้องตัดใส่แจกันเอาลงใน อ่า ยูทูบ ให้ดูกันเนาะ ภูมิใจครับพี่ปลูก นี่สวนทั้งสวนอะไรพันสวนนี้ ยาวๆนี่ ฝั่งนี้นะตายแล้วนะตายหลายต้นลุงเอามาปลูกเอามาลงใหม่ เป็นดอกวรธาตุนี่คือวรธาตุ วรธาตุไม่ใช่โพเทีย วรธาตุนี่เขาเขาทนทนความหนาวได้ นี่ทนความหนาวได้ นี่ เคดี้เลดี้ไวท์อะไรนี่ คือชื่อดอกวรธาตุนะ สีขาว ลงตรงนี้ สีขาวแล้วก็สีแดงก็มีนะสีแดง เพราะชอบปลูกเพราะว่าเขาหน้าหนาวเขาไม่ตาย นี่ก็ใช่อีกพันหนึ่ง พันวีนุสพันนี้ ช้าพันนี้ช้า พันนี้ก็สวยนะแต่ช้าดอกออกช้ามากเลย เห็นจะกลุ่มอย่างนี้นะได้อย่างนี้นะ ใช้เวลาประมาณสามถึงสี่เดือนนะก็จะเห็นบานออกมาได้ นานเลยนี่ต้นนี้ หนาวเข้ามาแล้วพี่ลุงจะเอา ผ้าคลุมอีกแล้วทำเป็นผ้าคลุมไว้ ว่าเขาตาย ไปเรามาดูฝั่งนี้กัน นี่คือ เขาเรียกว่าออสอ่า ชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะนี่พันธุ์นี้ก็สวยครับโพเทียพันธุ์นี้ก็สวย นี่สีแดงๆชมพูแดงอะไรเนี่ยบานเฉาไปแล้วก็มี เหี่ยวเฉาไปแล้วนี่ก็เพิ่งจะเป็นดอกจูมนี่ ดอกจูม เป็นไม้พืชพันธุ์ จากออสเตรเลียแล้วก็จากประเทศ แอฟริกาใต้นะครับแอฟริกาใต้พันธุ์พืชเหมือนกันเออ แถบ แผนที่โลกเหมือนกันมันก็ได้ปลูกเหมือนกันขึ้นเหมือนกัน พันธุ์นี้ อีกพันธุ์หนึ่ง พันธุ์นี้สวยงามมากเลยทุกคนดูสิดูนะ พันธุ์นี้ พันธุ์นี้หาดูยากนะหาซื้อยากถ้ามีขายปุ๊บคนซื้อทันทีเลยพันธุ์นี้ เป็นพันธุ์ที่ หาดูยากแล้วก็คนชอบซื้อมาปลูก แล้วเห็นดอกจุ่มๆอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าจะจะขึ้นเร็วนะจะบานเร็วนะใช้เวลาเป็นหลายเดือนนะกว่าจะบานให้อย่างเห็นอย่างเงี้ย แล้วก็มาเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็บานออกมาอย่างนี้นะประมาณห้าเดือนถึงหกเดือนครับจะจะเห็นเขาบานเต็มที่อย่างนี้ นี่ แต่ดอกดก ดอกดกสวยดีเนี่ยเริ่มบานแล้วเริ่มบานพันนี้ เขาเรียกว่าโพรเทีย ซูอะไรทำนองนี้แหละลุงก็จำชื่อมาได้เนาะแล้วก็เรียกว่าโพเทียกันแล้วกัน นี่ ลงเมื่อสองปีที่แล้วครับตัวนี้ นี่ ดอกเป็นดอกไม้ที่หาดูยากครับพันนี้ สวยงามรอชมตอนต่อไปนะลุงจะตัด ใส่ใจกันรวมรวมพันรวมสีดู ว่าจะเป็นยังไงเนาะทุกคน อ่ะบรรยากาศมาฝากกับบรรยากาศในสวน หน้าบ้านและหลังบ้านครับ ช่วงบ่ายช่วงเย็นพระอาทิตย์เริ่ม หลังบนกำลังลงหลังภูเขาแล้ว สักพักก็ หลังภูเขาแล้วก็เย็นแล้วทีนี้ช่วมเลยนี่ สี่จากสิบเจ็ดสิบแปดองศากลายมาเป็น แปดหกองศาแล้ว ดูต้นมะกรูดของลุงดิ รอนี่ลุงลุงรอเอาเอาผ้าใบคลุมไว้ ถ้ารู้ว่าคืนไหนน้ำแข็งลงลุงจะคลุมทันทีเลยเนี่ย ตัวนี้ รออยู่อีกไม่นาน เห็นไหม นี่ใกล้แล้วพระอาทิตย์เริ่มลง เริ่มลงแล้ว ไปทีนี้เนี่ยต้องมาดูต้น ดอกไม้ชนิดกันกำลังสวยงามเลยถ้าถึงฤดู สปริงนะ จะจะมีดอกไม้ทั้งต้นเลยดอกสีชมพูทั้งต้นเลยต้นนี้พันธุ์นี้ เขาเรียกว่า weeping cherry ครับดอกเชอรี่นั่นเองเชอรี่รุ่น ไม้ประดับนะไม่ใช่ไม่ใช่เชอรี่กินลูกนะไม่ใช่นะเชอรี่มาเชอรี่ไม้ประดับ แบบกลางร่มครับพันธุ์นี้ แต่ถึงฤดูเปลี่ยนสีเขาจะเปลี่ยนเป็นสีส้มสวยงามเลย ถ้าถึงฤดูออกดอกเขาจะออกดอกเป็นสีชมพูทั้งทั้งต้นเลย สวยงาม นี่อีกต้นหนึ่งครับอีกต้น มีสองต้น ต้นนี่ แบก ขูดมาจากบ้านหลังเก่ากันเอามาลง ไปทีนี้ลุงขอจบเท่านี้ก่อนนะทุกคนไปมาผมว่าคงชอบการรอตอนต่อไปนะลุงจะตัดดอกไม้ใส่ใจกันให้ชมกันเนาะว่าเป็นยังไง ไปไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับผม